ว้ายอย่าเลียแม่ สวัสดีอย่าเลีย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำคลิปแกล้งรถนะคะทุกคน วันนี้นะเรามีแผน <laughs> จะไปแกล้งป๊าป๊าแม่อย่าแกล้งป๊าป๊า ก็คือ เพชรน่ะ อยากได้ เตาแก๊สที่มันพกพาได้อะทุกคน เพชรบอกรถว่าเพชรอะอยากได้ตั้งนานแล้ว แล้วรถบอกว่าเดี๋ยวรถจะซื้อให้เราก็รอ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 เขาก็ไม่ซื้อให้สักที วันนี้เราก็เลยจะมา วางแผนแกล้งนะคะ ว่าเพชรอะอยากกินชาไข่มุกที่โลตัส แล้วเขาก็บอกว่าให้เพชรอะไปรับเขาที่โรงงานเขาจะเลิก6:20นะคะ แต่เพชรอะเลิก5 โมงเนาะตอนนี้เพชรก็เลิกงานแล้ว แล้วเขาอะบอกให้เพชรมารับลูกสาวก่อน แล้วค่อยไปรับเขา แล้วทีเนี้ยเพชรจะพาไปดูนะ ปฏิกิริยาของเขานะว่าเขาจะเป็นยังไง ไปเจอกันที่โลตัสเลยค่ะ นี่นะคะรถ ยังไม่รู้ชะตากรรมนะคะ เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ
เอ้ยเหนื่อยจังเลย
เอาไม่มาขับแล้วคะ
เอากลับไปก่อน
โอ๊ยทำไมมืดจังเลยอะคะ
ได้มะขามด้วย
มาขามใคร
อ๋อไอ้ฉันได้มาฝาก
ตอนนี้ก็ถึงโลตัสแล้วนะคะทุกคน น้ำหน้าเลยยังไม่รู้ชะตากรรมตัวเอง
ผ่านได้ค่ะ ผ่านได้ค่ะ
เอาเหมือนเดิม
ตังมา
มีตังเหรอ
มี50 บาท
ตังอยู่ไหนวะ เราชอบกินอันนี้นะ อร่อยมาก นั่งรอนุ่นนะคะ นี่นะ เราจะกินบราซูก้า
นอนสิ มันก็หิวเด้
นะมาโชว์หน่อย ทำไมมันมีฝาไม่มีฝา
อันนี้มันซีนหนึ่งหนึ่งหนึ่งตัวมันอยู่
ตัวอะไรนะ
จะไม่
ตัวอะไรนะ
ตัวมันโดน
โชว์โลโก้ด้วย
โฆษณาเข้า
ไม่อะเพื่อมีโลโก้ เอ้ามันคือประตงเดี๋ยว <laughs> เก้าอี้มันสิหลุดดัง อร่อยนะคะ
กินไหมคะ
อร่อย อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ชาไข่มุก ชาไข่มุก brown sugar
ชานม
ชานมไข่มุก เจาะเลยนะฮะ รถต่ำไม่เห็นเดี๋ยวเอาลงให้รถเห็นด้วย เธอไม่ไปนั่งดีๆ อันนี้คือนั่งหรือยืน
เธอไม่สงสาร
อันนี้เธอยืนหรือเปล่า อันนี้เธอยืนแล้วใช่ไหม
ไปตายนะ
อย่าทะเลาะกัน
เด็ดหกโอ้
เอาแต่มันคือหก
นี่มันออกรูนี่
เอาฉันบลูเนาะ ปกติบ่เคยหก มันแห้งแล้วแหละ แกะหอยค่ะ หืม หืม
เริ่ม
เดี๋ยว นั่งก่อน แซ่บ อร่อย ตอนนั้นเราซื้ออะไรไม่รู้ว่าไม่อร่อย อะไรอ่ะ
ตอนนี้ไหน
หืม รสอะไร
ชาไข่แล้วอะไรจำ สูตร
อันนี้อร่อยหอม มานั่งฟังเพลงแล้วก็กลับ มา ทำไมของเราไม่แล้วทำไมมันไม่เห็นอ่ะ
ก็ทำไม แล้วตัวเองเต็มหน้า
เขาไม่บอก อืม ไม่ใช่ฝั่งสีดำทำไมหัวฟ้าหัวขาว
แล้วแต่รอบแต่ คนไม่ติดมันจะมอง เราเคยกินไม่เป็น
ฮะ
เราเปิดกินไม่เป็น
โอเค ทำให้เขาหน่อย
อันนี้แหวนเพชรพากินอะไร
ชานมไข่มุก
ไปยัง
เดี๋ยว
ไปซื้อไก่นะไก่ก็หมด
หมดแล้วไม่กิน ไปเดินเล่นข้างบน
ไปทางไหน
เราจะไปเดินเล่นข้างบนนะทุกคน
ไม่ใส่ไม้ละ
มันลุงลังอ่ะ จะซื้อแบบปิดมาให้หน่อย
เท่าไหร่
2,000
ให้ได้รายได้ก่อนดิ
มานี่ไงเต็นท์อ่ะ ที่เราอยากได้500เนี่ยใหญ่กว่าอันนั้นอีก
ดูหน้านางสองคนเลย ไม่อยากได้กางเกงจังเลย
<laughs> ดูหมวกกันน็อกก่อน ดูหมวกกันน็อกค่ะ หมวกกันน็อกขวามือค่ะ
มีคลาสสิกไหม
<laughs> คลาสสิก
น่าสวยไม่ใช่โรงงาน
<laughs>
คือปะ
เธอจะซื้ออะไรให้ฉันล่ะเนี่ย
ไหน
เนี่ย
เตาแก๊สเนี่ยเหรอ
เนี่ย
แก๊สเป็นนี้เนี่ยเหรอ
เออ นี่แหละซื้อให้หน่อย
สินค้าหมดชั่วคราว
เชี่ย สินค้าหมดติ
อืม
ฉันก็บ่ได้แล้วบัดนี้ อันนี้บ่หมดบอกบ่นี่ก็หมด เออไม่ได้อะหมดอะ
จ้ะจ้ะ
อะไรนะ
จ้ะ
<laughs>
เนี่ยเธอที่รู้นี่คือหมดแล้วอะ
ทำไม เธอ ไม่อันนี้หน่อยเหรอ ฮะหมา
อะไร
เธอไม่แบบ โกหกฉันอะไรเงี้ยที่ฉันทำคลิปนี้รู้ป่ะอะไร
หลอกขึ้นมา
พูดมา
คลิปนี้ก็ไม่สำเร็จนะทุกคน <laughs> ของหมด
แล้วเขาก็ไม่ตกใจไม่เอะใจไม่อะไรด้วยเขาก็เห็นว่าจะอยากอะไรนะเพชรอยากได้เขาก็จะซื้อนะ เขาไม่แบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย คลิปนี้ก็ของก็หมดนะคะทุกคน <laughs> สรุปแล้วไม่ได้ อะไรอะไรอะไรก็ไม่ได้ ไปหาอะไรกินดีกว่า หมดแล้ว ไปกัน ฝากกดติดตามกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
ทำไมโทรศัพท์เครื่องนึงหน้าเต็ม
สองคนหน้าเต็มจอเนาะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ